ก็ตั้งแต่เขาเข้าวงการโซนโฟนะ กูจะพูดให้ฟังเวท
ภาพมึงอ่ะ มันเหมาะกับโซนโฟมึงเชื่อกูเถอะ
กูจะพูดให้ฟังว่าตั้งแต่เขาเข้าวงการโซนโฟเนี่ย
เดี๋ยวศักยภาพคนอย่างมึงอ่ะ มันเหมาะ
ตี 5นี้คือไม่มีการโป๊กันแล้วไม่มีแล้วด้วย
ลงซับอยู่ออน
คือตัดขาดกันไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่กูจะบอกว่ากูเฟ้นหาดาว
ใช่เลยแหละไม่ต้องไม่ใช่คือใช่ไปเลยแหละ
กูเฟ้นหาดาวขึ้นลูกใหม่ขึ้นไฟแรงที่จะมาผลักดัน
โอ้ย
คัดหายกันแล้วไง
JK ให้ไปไกล
คัดอีกแล้ว เหมือนคัดแคนบีบีอ่ะ
จริงๆกูตอนเนี้ยอ่ะกูพูดกับ ไม่กูพูดมึงตรงๆกูขาดจิ๊กซอว์ชิ้นเดียว
แล้วบอกกิวยังพี่
ทีมอ่ะได้ทีมสามคนที่ตัวตึงแล้ว
ไม่ แล้วพี่มองตาผม ผมพอจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายพี่ได้ไหมเอาผมถาม
นั่นแหละนั่นแหละกูบอกว่า มึงอ้อนเวทถ้าใครสักคนได้เรียนรู้
มึงอ้อนเวทใครวะสามคน
เกี่ยวกับโซนโฟกูบอกว่า ไกล
มึงออน
มึงไงไอออนแล้วก็ออนเวทไงย้ำไง
อ๋อ
กูพูดชื่อไปอีกไง
โอเค
เชื่อกู
หรอไปได้ไกลเลยเหรอ
ไกลเชื่อกูมันกำลังจะมา เหมือนกูคงไม่ลำบากตามหา
New New Racing Star ใช่ป่ะที่เขาเรียกกันอะ
ทุกเช้า กูหาจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายทุกเช้าเลยนะเว้ยจริง กูก็พยายามจะชวนคนที่แบบมีแววมีแบบศักยภาพเล่นแบบมีไฟมีใจรักในการเล่นโซนโฟแล้วมันจะมีการจัดแข่งขึ้นแน่ๆกู
เออ
แต่ออน
อยากผลักดันน้องๆไปแข่ง
combo 25 combo ติดเลยพี่
นี่คุยเรื่องโซนสี่กันเหรอเนี่ยโอ้ไม่มีสาระ
เออ คอมโบร้อย
โอ้โห
ไอออน combo แบบว่าฝั่งนู้นไม่ได้เล่นเลยนะพี่
กูมอง ไม่ถ้าเป็นมึงสองคนนะมึงอยากได้อะไรบอกกูจะซื้อเซ็ตให้ใส่ทุกอย่างเดินแอค
ออนเซตละหมื่นเซตละเป็นหมื่นเลย
เออ
แล้วกลัว
จริง
แล้วกลัว
เซตละหมื่นเลยออน
เออ ถ้าอย่างลุงเงี้
ๆกูรู้
อ่ะ
ยได้ไหมพี่ตี
เอออ่ะถ้าอย่างกลัว
เออเอันนี้
เอาตรงนะอย่างลุงอะนะ
ถ้าพี่ <laughs> ทำไมพี่ขับมาพี่ตี
คือมันได้เว้ยแต่มันต้องใช้เวลาไงแต่ได้เด็กพวกเนี้ยมันไม่เกินไง
ไม่มึงทำไมอ่ะทำไมกูต้อง
เออ
เออทำไม
ใช้เวลา
เมื่อกี้ลุงเขาแค่เรียนรู้ครั้งเดียวได้เลยนะพี่ตี
จะไม่เออ
ไม่กูเข้าใจคือแต่คือมันมีอะไรมากกว่านั้นโซนโฟมันไม่ใช่แบบเล่นง่ายๆมันเป็นเล่นแบบจิตวิทยาสูงอ่ะมัน
กุญแจ
กูก็เป็น
ต้อง sense มันสมองมันต้องไวอ่ะ
กูไวกูไว reflex กูพระเจ้าถามอ้อนเด
ไม่เพราะไอ้ปีศาจที่คนอยู่ตรงนั้นคือคนที่เล่นโซนโฟมา12ปีเรากำลังจะไปสู้กับเขา12ปีนะอันนี้กู
จริงอันนี้ก็จริงนะ
สบาย
บอกให้
สบาย
เขาเล่นโซนโฟเกมเดียว12ปีอะ
ใช่กูก็เล่นมาตั้งแต่
เดี๋ยวเจอลุง 12 นาที
ใช่เดี๋ยวเจอกู12 นาทีแค่นั้นแหละกูรู้เรื่อง
12 นาที combo 100
เชื่อว่าเหอะจะลุงจะบอกเลยว่าไอ้เหี้ยนี่มันเล่นได้ขนาดนี้เหรอวะ
คือตอนเนี้ย มึงมองกูโบจัดอะ
คือแบบ เอา
เออมองโบ
มึงมองกูโบ
ไม่
จริง
พี่ตีเออ
จัดอะ
ไม่ได้มองโบแต่หมายถึงว่า
มองโบจริงนะเนี่ย
นี่ไงพี่ตี
ในมุมมองของคนที่ไม่เคยเล่นโซนโฟก็จะคิดว่า
ลุงอ้อนเวสสามคน
มันก็เป็นเกมโง่ๆเล่นง่ายๆถูกต้องไหมในมุมมองอ่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เกมมันไม่ใช่แบบนั้น
มันง่ายจริงพี่เชื่อผม
แต่หนูจะสื่อมันไม่ได้ง่าย มันไม่มีอะไรตายตัวเลยมันคือจิตวิทยาปะทะจิตวิทยา
แต่ ลุงมีพรสวรรค์นะพี่
พี่ติเขาเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแต่สู้ผมที่เล่นแค่10 นาทีไม่ได้
ไม่ได้เหี้ยอะไรมึงนี่ขี้ตีนเลยอ้อนกูบอกให้ จริงๆ ต้องการจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย
คือพี่ติกำลังจะบอกว่าลุงไม่โหดเหรอ
กูต้องการ กูได้สามชิ้นแล้วไม่ใช่ไม่ได้บอกไม่โหดแต่หมายถึงว่ามันเรียนรู้ช้าไปแล้ว
กูไง
ก็นี่ไงพี่
ไว้
การให้มันเรียน
สามชิ้น
ท่าน
รู้เดี๋ยวมันจะเบื่อ
เวทออนลุง
ใช่สามคน
ครบพอดี
เออ
มันได้แค่ มันได้แค่คนเดียวที่จะผลักดัน JK
ไม่พี่เอาไอ้สามจิ๊กซอว์พี่มาเจอพวกผมไหมอะ
เอาไหมล่ะเท่าไหร่อ่ะ
เออ ถ้ามันแพ้ล่ะ
แต่ถ้ามันชนะล่ะ
งั้นเลเวลหนึ่งพร้อมกันเจอกันไหมล่ะถ้าอย่างนั้นอะ
เออเลเวลหนึ่ง
เออเออ
ได้เว้ยมันถอดของเลยถอดของหมดทุกอย่างเอาไหมล่ะ
พร้อมกัน
เอาไหมออน
เขาถอดกันทุกคนน่ะ
ถอดของหมดทุกอย่าง
อันนี้เออ
มีแต่พี่ยังไม่ถอด
กูคนเดียวที่ไม่ถอดแต่คนอื่นเขาถอดกันหมด
เออทำไมพี่ไม่ถอดเอาพี่ทำไมพี่ไม่ถอด
และจะรู้เลยว่าโซนโฟมันมีอะไรมากกว่าที่คิด
เอางี้ดีกว่าผมถามพี่ตรงๆเลยเขาจ้างพี่เท่าไหร่พี่ตี
เออ
เออ
โอ้ยจ้า ไอ้ตัด
พี่ถึงแบบมองซ้ายตลอดเลยอ่ะ
เออ
เขาไม่เคยจ้างกู
เฮ้ยติไอติไอติไอนั่นเข้ามายังอะไอวันเนี้ยมึงมีอะไรเข้ามาใช่ไหม
อะไรครับ อะไรครับลุง ฮัลโหล ฮัลโหลครับอะไรอะไรครับลุง
ไม่มีอะไรเข้ามาหรอวันเนี้ย
อะไรนะ
ไม่มีอะไรเข้ามาหรอ
ไม่มีครับลุงไม่มีไม่มีอะไรเข้ามาเลยครับลุงใช่ครับ
ใช่หรอ
ไม่ไหวแล้ววะ
เขาเอาเลยโอเคโอเค
ขอยืนกินข้าวไปนึงแล้วกันนะ
ไม่มีมันนี่เข้ามาเลยเหรอ ฮะ
ขอยืนยืนอย่างนี้ไปนึง
ฮะมันนี่อะไรอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอไม่มีเหรอ
อ๋อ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 เข้าเข้าครับลุงเข้าเข้าเข้า
เออ
โอ้โอเคครับใช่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  อ่าเรื่องนั้นเรื่องนั้นโอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ก็ขอบคุณเขาอยู่ก็นึกว่าลืมกันไปแล้วอ่ะ ห่างหายไปเลยอ่ะ
ลืมอะไรวะ
หมายถึงว่านึกว่าเขาลืมไปแล้วลืมไปเลยนะเรื่องค่ายนั่นอ่ะลืมไปเลย
อ่า ไม่มันต้องรอเพราะมันต้องนู่นนี่นั่นด้วยมันก็เป็นแบบนั้นแหละอันนั้นอะ
สี่เจ็ด อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อืม เว็บมึงเชื่อกู
ได้เวลาเติมสโตนโฟแล้วใช่ปะ <laughs> อยู่ดีงงเลยว่าเข้ามา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยาไม่ต้อง
ถึงว่ามันจะเติมให้มึงไอออนไอ้เหี้ย มันได้เงินมาไอ้ตีอ่ะ
ให้ออนมาเล่นอ่ะอ้วไม่อ้วมีเซตของอ้วอยู่แล้ว
ผมว่าใช่
อ้วมีเซตของอ้วอยู่แล้วอ้วจะเอาให้แบบที่เราให้น้องมันเออแบบเออถ้าเป็นน้องอย่างใน JK เราเนี่ยมาฝึกกันแล้วเราก็แบบเออไอ้เหี้ยดีใจว่ะ อะไรประมาณนี้เพราะน้องมันเก่งไงเรามันไม่เก่งเราอยากเห็นน้องๆไปแข่ง
อืม
อะไรอย่างงี้ไง
เปิดมีดไหมวันเนี้ย
ฮะ
มึงอะ
พอเหอะพอเหอะไม่ จะเลิกเลิกทุกอย่างอะไรก็ตามที่เป็นสเคาเตอร์เลิก
กล่องสุดท้ายกล่องสุดท้าย
มึงรู้ป่ะกูโดนค่ากูโดน
ได้ไหมพี่ตี
เวท
บัตร
เวทเลิก
เครดิตเดือนเนี้ยไป100,000อ่ะไอสัตว์
เฉพาะไก่มีดนะเหรอ
ใช่
โอเค
เกินจ่ายไปแล้วรอบนึงด้วยแล้วรอบใหม่มันมาไม่รู้ไปโดนตอนไหนไอ้เหี้ย
น่าจะหน้ามืดแหละ ช่วงหลับ
ตอนละเมอทีเผลอพี่
ออนเชียร์กูเวทเชียร์กู
โอ้อย่าเลยเหี้ยเดี๋ยวติดไอสัตว์
สักนิดนึง
ให้น้องมาได้ซ้อมเถอะ
เออเออเดี๋ยวจะเป็นติดเออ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 เดี๋ยวติดโอเค
มันต้องแข่ง
อย่าเลย โอเคไม่หมายถึงว่าหลังหลังไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าการแข่งของโซนโฟก็อีกนาน
คือจะเอาให้ได้เลยแหละจะไปแข่งให้ได้เลยแหละ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่ามึงว่างอะไรอย่างเงี้ยไงเราจะได้เล่นด้วยกันไงช่วง
เฮ้ย
ทีมเขาเล่นกันสี่
เช้าๆอะไรเงี้ย
เฮ้ยเขาบอกว่าเดโบเปิดคืนนี้ว่าตี
คนเหรอ
โอเค
เฮ้ย
ลุงกูไม่มีพื้นที่เก็บเกมแล้วลุง
เฮ้ยเอาดีๆจริงเหรอเดี๋ยวเปิดคืนนี้เหรอ
กูต้องลบโดต้า
เอาดีๆยาวเลยนะตี
ผมว่าไม่มีใจพี่ติไม่มีใจ
ไม่กูซื้อเกมไปแล้วไอ้สัตว์คุยไม่มีใจคุยเลยไอ้เหี้ยแต่
ตี อ๋อเขาบอกเปิด test เขาจะเปิด test หลายรอบทำพี่อะไรวะเราก็เล่น test มาไม่ใช่หรอ
เล่น ไม่ เอา เออไอ้สัตว์ เวยเดโบมันจะมาทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ตอนเช้ากูก็เป็นเช้าแห่งความสุข ไอ้เหี้ย
ผมมันยัง
ใช่ไหมอเมด กูไม่ได้ลืมมึงนะเว้ยแต่เออกูไม่ได้ลืมกู
ไม่รู้ผมไม่ได้เล่นกับพี่เลย ล
อย่าพูดเลยพี่ตีอย่าพูดเลย
บอกว่ากูไม่ได้ลืม
ืมแหละพี่ลืมเลยแหละ
กูไม่ได้ลืมแต่กูมีสิ่งที่ต้องทำไงเข้าใจไหมล่ะมึงก็มีสิ่งที่ต้องทำ
ยังไม่ร้านเกมเหรอวันเนี้ยไม่ร้านเกมเหรอ
ร้านนี่ร้านเกมดิร้านเกมดิมาดิรถไฟเกมรถไฟเอาไวเทน
คืออะไรอ่ะ
ก็ไอเกมที่เราเล่นไง โบกี้โบกี้โบอิงอ่ะ โบกี้อ่ะ
โอ้
รถไฟที่มันน่าเบื่อน่าเบื่อ มันไม่ได้น่าเบื่อหรอกลุงเชื่อว่าเหอะ เรายังไม่ไปเจอกระเบนยักษ์ที่เป็นบอสเลย ถ้าเราเปิดใจอ่ะไปถึง100เกตอ่ะกูมองว่ายังไงสนุกแน่นอน เราจบเกรด5เราเลิกโอ้โหอย่างชอบ
โวยพอเหอะไอ้เหี้ยคนน่าเบื่อเลยจะหลับ
ไม่ลุงยังไงไม่ยัง เนี่ยเป็นซะอย่างนี้ไงก็เราไม่ช่วยกันถ้าเราช่วยกันแบ่งหน้าที่กันเป็นกิจจลักษณะเกมมันจะไวขึ้นมันจะไปได้เรื่อยๆมันก็จะสนุกเพราะเกมมันจะมาเล่นจบวันเดียวมันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมมีตั้ง100เกรดเราก็ต้องผ่านไปเรื่อยๆการเดินทางมันก็อยู่ที่ไหลทางว่าเราเจออะไรกันมาบ้าง มีสุขมีทุกข์ปะปนกันไปนี่แหละชีวิต
เกมอะไรพี่ตี
ที่เราเล่นกันไงเธอน้องชายรัก
โอ้ย
ไม่ครับไปตีมังกรดีกว่า
เอาไวเทน
ทุกสุขด้วยกันน่ะเห
โอ้โห
ฮะ
รอ
พี่ตีมันน่าเล่นจริงนะแต่ผม refund ไปแล้วดิ
ไม่มึงได้เงินคืนหรอกูถามจริงๆมึงไม่ได้เงินคืนหรอกเออ
ไม่ได้คืนสักบาทเลยเนี่ยตอนเนี้ยนั่ง
ต้องรอ
นั่นแสดงว่าเกมยังอยู่ใน
คิดอยู่เนี่ย
ก่อน
คลังเกมมันอยู่ในคลังไม่ใช่เกมมันอยู่ในคลัง
แต่มันไปเอาคืนได้ใช่ไหม
ไม่เออมันไปโหลดใหม่ได้ปะ
ไอ้หลวดตัวนี้มันแหลมจริงนะเดี๋ยวผมลงไปเอาแม่งก่อนไปนึงไอ้เหี้ยวางข้าวเลย
เออเอามาหน่อยดิไอ้เหี้ย
ชอบจริงๆนะไอ้ตัวเนี้ยไอ้ชุดขาวเนี่ย เป็นอะไรวะ
เออชื่อมึงเป็นอะไรวะไอ้สัตว์
ไอสัตว์อันนั้นพี่ตีกันนะเดี๋ยวกู
โทษทีพี่ติพี่โทษทีพี่
เออก่อน
ชุบเอง
โทษทีเมื่อกี้อารมณ์ในเกม
ขวดดิ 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 พี่ตีก็ดูเอาใครชุบพี่
มาเดี๋ยวกูเองดีกว่าไหมไอ้เหี้ยเนี่ย มาหน่อยไปดิ
โอ้ย อ้าว
เป็นไงสัตว์
เขาบอกว่าคุณจงใจอ่ะชอบเขาจริงจริงเขาอ่ะ
ตาย
ใจตัดหมาไอ้เหี้ยจุกไอ้
ตีไปเลยลุง
นานานาสักวิมี
บอกว่าผมจงใจได้ไงพี่ว่าพี่จะบอกผมจงใจได้ไงพี่ชายถามจริง เออดีก่อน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 นี่งานนัวงานนัวงานผมชูรส แต่ผมซีผมไฟแล้วก็อีโม นี่ไม่อีปอดเลยพี่อันนี้สาระเลย
อีปอด
เนี่ยตีให้ตีแล้ว
พี่ตีพี่ดูผมพี่ดูผมนะพี่ดูผมนี่
ผมตีให้ เทปเอาแล้วเอาเท
พี่เราดูผมพี่ตี
เฮ้ยจริงอันนี้จริงตีอย่างนั้นโอ้ย โอเค
เพลงโคตรแดนซ์เพลงโคตรมาเพลงโคตรมา
กูอยู่ในผับผับผับเอ้ยเอ้ยกูนอนไม่หลับหลับหลับเอ้ยเอ้ยกูเมาแล้วครับครับครับเอ้ยเอ้ยกูโดนจับจับจับ
เออกันลุง
เอ้ยโดนจับเข้าสอนอตัวเดียวผมไม่ได้ดูผมแค่มาเที่ยวผมไม่ได้หนีแค่ลืมเปิดไฟ
แกบ้างครับผม
พาเธอแวะกินก๋วยเตี๋ยวบอกกูเสียวเดี๋ยวเมียมึงก็เสียวถ้าเธอไปขนมเดี๋ยวกูจะขี้
เฮ้ยลุง มันมีชมรมนะชมรมรถแบบเนี้ย
แพ้น่าจะหนึ่ง
ต้องจัดอ่ะต้องจัดอ่ะ
ไม่มีรถนะ
แล้วก็เปิดเพลงแดนๆอ่ะนะเซิร์ฟนะ
แล้วเต้นกันอ่ะ
ต้องจัดต้องจัดต้องจัด
ไหนไม่มีรถนะ
โอ้ยเฮียมึงยังห่อมันอีกเหรอไอ้สัตว์ให้มันไปเฮ้ยเฮียเขาไปแล้วหัวหน้าเขาไปแล้ว
ต่อ
หัวหน้าเขาไปแล้ว
พี่ให้ไปเลยครับ
เอาไปทิ้งเลยนะไอ้สัตว์
กูเป็นไงไหนไหนไหนกูเป็นไหนไหนไหนกูฟิตจัดเลย
ปล่อยไปชุบไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลยมึงเอาไปทิ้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 ง
ได้ครับลงได้ครับแล้วผมทิ้งให้ครับ
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเก็บไปเล่นเกมอื่น
กลับไปทิ้งกลับไปทิ้งกลับไปทิ้งเร็ว
ขอโทษครับ
พี่เรียกอะไรครับ
เดี๋ยวกูลากเองกูลากเองไงไหน
ตึงจริงตึงจริงพี่ตีพี่ตีตึงจริงพี่
ไอ้สัตว์อย่าหากู
เอาไปดิเซิร์ฟ
ผมเอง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 
กูจะลาก โอเคมา
ไอ้สัตว์ไปขึ้นรถบัส ขึ้นรถบัส
ไม่มีใครขึ้นได้หรอก
พี่ตีตึงจริง
ไม่มีใครขึ้นได้หรอก
มึงเอาไปขังมึงเอาไปขังมันขยันตีอ่ะมันขยันที่วัน
ไอ้เมื่อไอ้ไหนเมื่อตกมาไอ้สัตว์
เอาไปทิ้งยัง
พอแล้วพี่
ไม่เป็นพอน้องเราต้องลากเราต้องจริงจังเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะสบายพรุ่งนี้เราสบายถ้าไม่จริงกูไอ้แม่
เอาไปทิ้งยังไอออนมึงเอาศพไปทิ้งยัง
ตบไม่รู้ครับผม
ไอ้คอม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 ลากไปต่อลากไปต่อแต่กู cover ให้กู cover ให้เดี๋ยวกูออกไป cover ให้มึงรอกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูออกไป cover ให้อย่าเดี๋ยวกูออกไป cover ให้เดี๋ยวไป cover ให้ไหวไหวไหว
Stardew Valley เหรอน่าเล่นนะ Stardew Valley อ่ะ
ไหวชิวไอ้เหี้ยเทอร์หนึ่ง
ไม่ใช่ผมไม่ได้ท
พอแล้วพี่
ไม่ได้ทำเลยไม่ได้ทำ
จีไปรษณีย์จ๋า
ป่ะพี่
ตีไปไหนพี่
รับกูหน่อย
กูลืมหมดแล้วเว้ย
ต่อให้มึงอุ้มตำรวจเอาไหมหมดเลยออกจากบ้านให้หมดมาทำกักศพตำรวจ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครพา
แล้วออกไป
เขาให้หมอนี่มา
เอา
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 ไ
ไอ้เธอมึงทำอะไรไว้เธอ
ตายฟรี
ไอเต๋มีคนแนะนำว่าเราต้องควรเล่น Stardew Valley
ผมก็อุ้มอยู่เหมือนกันเนี่ยผมถามพี่เลยนะ
มันเล่นได้เยอะเขาบอก
หาทำ
พี่เกมดีให้พี่ผม
เกมสวย
เกมอะไรครับ
เกมสวยๆอวอยเทนซื้อมาแล้วเล่นให้คุ้ม
เอาพี่ไปดูประวัติผมเล่น Stardew Valley ได้เลยว่าผมเล่นกี่ชั่วโมง
ทำไมมันสนุกอะไรเหี้ยอะไรขนาดนั้นมันไม่สนุก
เอาผมเล่นไป2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะคิดเอาซื้อมา2 ปีละโคตรดีเกมซื้อมา2 ปีละเล่นไป2 ชั่วโมงครึ่งเวลาไม่มีอะไรทำ
ปากดีนะไอ้สัตว์
ตุ้ยโจ๊กตีกันเล่น
เหลือยอดเหลือยอดเหลือยอดเอายอด
ตีมันปากดีนะไอ้สองพี่น้องเนี่ย
ว่าตายฟรีมา
ต้องเจอไม่ต้องโดนทีนึงอ่ะไม่โดนสักรอบมึงอ่ะตายฟรีที่อะไร
เฮ้ยตีมันมีเกมใหม่เว้ยคนเล่นโคตรเยอะอะเต๋มันมีเกมใหม่ไว้คนเล่นเยอะมากอ่ะ
จะเอาเหรอ
เฮ้ยตำรวจจะมาตำรวจจะมาอ้อนตำรวจจะมาอ้อนจะมาตำรวจจะมา
หมอ
ตายฟรีนะ
เอามาหมอชุดขาวมา
เหมือนมันโดนอุ้มนานจริงไอ้เหี้ย15 Ranger กูจำได้ตาตึงใจเลยมันอุ้มนานมากไอ้เหี้ยเคสมึงอ่ะ
เราก็ช่วยมันไหมสองคนแล้วเราก็ช่วยมันจนได้ถูกต้องไหม
เออไอ้เหี้ยมันลำบากคนอื่นเขาไม่มันไม่พูดเลยเว้ยเราไม่รู้เลยว่าเป็นใครอ่ะไอ้เหี้ยแล้วไปหลุดเพิ่มหลุดเพิ่มหลุดรัว
โอเคพี่
มึงเล่นเสียง
ไม่กูถามมึงแล้วว่าเอ้ยไหวแน่แล้วไหวแน่แล้วป่ะมึงก็บอกว่า
พี่มันกลับกันหรือเปล่าพี่
มึง
มันกลับกันหรือเปล่า
เออ
เอานั้นเหรอพี่
เออมันบอกมึงอะพูดมาตลอดไอ้เซิร์ฟมันไม่อยากลงมีโอกาสหนีได้ตั้งเยอะตั้งแยะแต่มึงอะบังคับให้มันลงไปเล่น
เลยไม่ผมก็พูดกับมันว่าไอ้หวัง
มีคนตอแหล
หนีได้นะ
ไอ้เป๊ปมีคนตอแหลจดไปเลย
ได้พี่เดี๋ยวผมจดไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็
ไม่ไอ้เซิร์ฟใกล้หวังนี่แหละ
ให้เชียร์สองพี่ว่าใครเป็นหมาป่า
พี่เซิร์กแน่
แต่สุดท้ายแล้วเราก็อยู่ด้วยกันฝั่งไม่เกี่ยวเลยว่าใครจะไอ้เนี่ยแต่เราอยู่ด้วยกันก็พอแล้วน้อง
จริงครับ
เอาไงเนี่ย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 
ไปกัน
เอาไง
เกมไร
ไปแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วผมไปแล้วนะครับทุกคนไปแล้วครับ
เออเจอกันเจอกัน
ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเปิดปีฮอนเปิดปีฮอนครับเปิดปีฮอนครับพี่
จุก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 ดูดิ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 